อ่ะเรามาดูสีแป้งเซริเซ่กันดีกว่านะ นี่เบอร์หนึ่งนะคะ สีแบบนี้นะ เดี๋ยวจะ swatch ที่แขนให้ดูนะจ๊ะ นี่นะคะ เบอร์หนึ่งนี่เห็นไหมก็จะแบบกลืนกับท้องแขน เพราะท้องแขนจะขาวกว่าปกตินี่นะคะ อันนี้คือเบอร์หนึ่งก็จะเหมาะกับคนที่ผิวขาวเลยนะอ่าอันนี้เบอร์สองจะบอกว่าส่วนตัวปัดใช้เบอร์นี้นะ เบอร์สองนะคะ ก็จะมีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ นี่ให้ดูเนาะเฮ้ยจริงๆมันก็ยังกลืนกับท้องแขนอยู่นะ ก็ได้อยู่นะ แต่ก็จะมีความกลืนกับตรงเนี้ยที่เป็นเป็นสีเข้มได้สำหรับคนที่แบบผิวขาวเหลืองเนี่ยประมาณนี้ได้นะคะ นี่เบอร์สองนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะที่อยากให้ให้เห็นเห็นกันเลยคือเนื้อเนียนมาก และคือเนื้อเนียนแบบโปร่งแสงดีนะ อันนี้คือเบอร์สามนี่เบอร์สามนี่ก็คือว่าทาแล้วหน้าไม่ drop นะคะ นี่เบอร์สามนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะสำหรับแป้งเซริเซ่นะ แค่เลือกสีให้แบบว่าถูกกับหน้าเราเลือกเบอร์ให้ถูกนะ มันจะแบบเขาจะเรียกว่าแบบแป้งอ่ะจะปรับให้เข้ากับสีผิวเลย เพราะว่ามันมีความบางเบาแต่ปกปิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องโบ๊ะจนหนานะ บางคนบอกว่าอุ๊ยถ้าใช้สีเนี่ยสีศูนย์สามเนี่ยแล้วมันจะยิ่งดำหรือเปล่านะ อันนี้ไม่นะ มันจะปรับให้สีผิวเราอ่ะดู glow ขึ้นนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีผงไข่มุกอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ coating เนื้อแป้งไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ